อืม ชี้เออชี้ชี้หน่อยครับเขาจะข้างหลังเนี่ยครับ
อ่าพี่แขวนไว้ตรงเบาะแล้ว
อ๋อแล้วก็เปิดเขาเปิดประตูอ้าออกเลยเหรอ
เราไม่ได้เปิดประตูค่ะเราล็อกประตูเอาไว้
ล็อกล็อกไว้แล้วเขาทุบตรงนี้
ใช่ค่ะ
อืม
คิดว่าเขาน่าจะทุบตรงนี้แล้วก็น่าจะหาอะไรคล้องเอาเพราะว่า เราเอาแขวนไว้ตรงเบาะด้านหลังคนขับ
อืม คือตังอยู่ในกระเป๋าไปพร้อมกระเป๋าเลยใช่ไหม
ใช่ ไปพร้อมกระเป๋า
เรื่องอะไรครับ
อะไรนะคะ
มาถ่ายละครเรื่องอะไร
เป็นซีรีส์อะค่ะ
อ๋อซีรีส์
เออเพราะว่าไอ้นั่นจะเข้าห้องน้ำอืมใช่ ไม่ไม่ตอนเจออะคือหนูขับออกไปพาพาน้องไปเข้าห้องน้ำคือประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนี่แหละ ไปก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบนาทีประมาณนี้
มีมีอะไรหายบ้างครับพี่
ก็มีกระเป๋าชาแนลค่ะสีดำอยู่ที่เจ็ดหมื่นหกพันบาท
ราคาเท่าไหร่ และแล้วอะไร
ก็มีเงินสดในกระเป๋าประมาณเก้าหมื่นแปดพัน
แปดพัน
เก้าหมื่นแปดพัน
เก้าหมื่นแปดพัน
ใช่
อืมแล้วมาจอดพี่มาจอดทำอะไรตรงนี้ครับ
อ่าพาลูกมาถ่ายละคร
อ๋อมาถ่ายละครอะไรเนี่ยเหรอ อืม แล้วก็จอดทิ้งไว้ตรงเนี้ยเหรอครับ
อ่าไม่ค่ะ
คนเข้าคน
จอดทิ้งตรงนู้นนะคะ
ข้างใน
ทั้งวิ่งทั้งรถทั้ง
ด้านในใช่
อืม
มอเตอร์ไซค์ทั้งอะไรหมดเยอะแยะ